สำรวจก่อนนะ คือตอนนี้ตัวเรานั่งอยู่บนอากาศ แล้วก็บังคับล้อด้วยโทรจิต สวัสดีครับ พบกับรายการพี่หมีทีวีรายการที่คนทุกคนก็ดูได้นะครับ วันนี้นะฮะ ผมอยู่ในเกม carxdrift Racing online สอง นะครับ ขนาดเป็น demo นี่เรามาอยู่ในคลิปที่ สี่ กันแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะฮะ ล่าสุดเนี่ย ผมเห็นมันมีโหมดออนไลน์มาแล้วนะครับ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะผมจะบอก trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับรถของผมแล้วกันนะครับ ว่าแบบเออที่ผม drift ได้มันเกิดอะไรขึ้นเนาะจากคลิป หนึ่ง คลิป สอง เนี่ยที่มันแบบโอ้หมุนอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ อย่างแรกเลยนะครับที่เวิร์กช็อปหรือว่าไม่จำเป็นต้องเวิร์กช็อปก็ได้ เราเข้าไปที่สนามแข่งเลยก็ได้ครับมา นี่นะครับโหมดออนไลน์คือสำหรับตอนนี้นะครับ ใครที่สามารถเล่น demo ได้ คือ demo เนี่ยสำหรับคนที่มี Steam ในคอม คุณสามารถไปกด add แล้วก็สามารถโหลดเล่นได้แบบฟรีๆนะครับ ย้ำว่าฟรีนะครับสำหรับน้องๆคนอื่นที่เล่นในมือถือหรือแท็บเล็ตนะฮะ น้องๆอาจจะต้องใช้บริการ GeForce Now นะครับ แล้วก็สมัครบัญชี Steam กด add เข้าคลังครับ ในเกม demo ลิงก์ที่ผมทิ้งเอาไว้ให้นะฮะ แล้วก็สามารถเล่นผ่าน GeForce Now ได้เลยนะครับ แต่ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะ อินเทอร์เน็ตต้องแรงระดับหนึ่งเลยนะ ไม่งั้นมันกระตุกเนาะ แล้วก็โหมดออนไลน์นะครับ ผมแนะนำว่าไม่ควรเปิดห้องเองเนาะ คือเปิดห้องเองอ่ะ มันดีตรงที่ว่าเราสามารถกำหนดได้ทุกอย่างนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันเหงา เพราะว่าในเนี้ยครับเขาแทบจะมีทุกสนามให้เราเล่นอยู่แล้ว และสนามเนี่ยมันก็มีแค่ สาม สนามปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิด map เพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะ คนมันก็ไม่ไม่มาเล่นห้องเรานะครับ อาจจะเหงาได้ ในวันนี้ผมจะเป็นคามิโรสแล้วกันเนาะเฮ้ยแต่ว่ารู้สึกเบื่อว่ะ มันมี เอ บี ซี Circuit Fuji Speedway ดีกว่า อ่า name พี เอ็ม ที เก้าสองแปด ห้องนี้นะครับผมจะเปิดทิ้งเอาไว้จนกว่ามันจะปิดตัวของมันเองนะครับ อ่า player สูงสุด แปด คน โอเค continue no layout นะครับ no layout ก็คือขับแม่งได้ทั่ว map เลย อยากจะไปตรงไหนก็ไปนะครับ ไม่ไม่มีบังคับเนาะ อย่างแรกนะครับ ไอ้ยางเนี่ย ถ้าเกิดว่ายางข้างล่างนะครับ ล่างที่อยู่ติดกับเราเนี่ยสองอันเนี่ยมันสีแดงนะครับ มันหมายความว่า สวัสดีเพื่อน หมายความว่า ยางเนี่ยแหละครับ มันหมดแล้ว คือมันยังพอ drift ได้ครับ แต่ว่ามันจะยิ่ง drop การเกาะถนนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันจนมันแบบว่าหมุนแทบไม่ไปอะครับ ทีนี้วิธีการทำก็คือเรากดสตาร์ทขึ้นมาครับ แล้วก็เข้ามาที่ try ฮะ ทีเนี้ยยางนะครับ มันจะมี สอง อัน front และ rear นะครับ เราไปอันหลังเนาะ แล้วมันจะมีโหมดเนี่ยครับ อันแรกสุดอ่ะมันจะเป็นโหมด city ที่มันให้มากับรถเราอะครับตอนคันแรกสุด ผมไปใส่อันนี้ปุ๊บเนี่ย ก็รู้สึกว่า drift ดีขึ้นครับ แต่ว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังตูดออกแบบเยอะเกินแบบคุมลำบากนะครับ ใช้ slick ไปเลย แล้วก็วิธีการใช้นะครับ ไม่ต้องกดตัว A กดตัว X แทนนะครับ กด install ไปเลยนะครับ แต่ถ้า install ไม่ได้ก็กด buy ไปก่อน กด buy เสร็จปุ๊บแล้วกดตัว X นะครับ เป็นเพื่อเป็นการ install ยางนะครับ แล้วก็เรื่อง setting รถเนี่ย ผมก็แทบไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นแค่ camber เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ที่เหลือก็คือแบบมารถให้มายังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ผมปรับโหลดเตี้ยลงมาให้รู้สึกว่าเออมันเท่แค่นั้นเลยครับเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีบางช่วงที่ล้อเนี่ยมันกิน fender เข้าไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้นะครับ มันไม่คืนพวงมาลัยให้เองในบางจังหวะนะครับ เนี่ยครับ มันจะไม่หันพวงมาลัยคืนให้เรานะ เราเราต้องคอยหันคืน แต่ก็นั่นแหละครับไอไอเรื่องความสูงความเตี้ยเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหากับการขับขี่นะ เท่าที่ลองมาแล้ว เพราะว่าของผมมันก็กิน fender ไปตั้งเยอะเหมือนกันนะ เห็นไหมว่ามันก็ทำให้รถเราช้าลงหรืออะไรเลยนะครับ เกียร์ก็ไม่ได้จูนนะ ที่เหลือก็คือ step เดิมกับ กับที่สอนไปหลาย ๆ เกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเบิ้ลคลัตช์หรือดึงเบรกมือนะครับ แล้วก็ ภาคนี้ อาจจะต้อง เรื่องคันเร่งอะครับ เรื่องคันเร่งกับ พวงมาลัยอาจจะต้อง ประคองเยอะหน่อยครับ คือมันบังคับยากกว่า ภาคหนึ่ง มีโอกาสหมุนได้ง่ายกว่าภาคหนึ่งเออ แล้วมันก็ชนแล้วมันก็พังยับ คือไอ้ตรงเนี้ยผมชอบนะ ภาคหนึ่งมันมันมันไม่ได้พังแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าเออมันมันสนุกดีอะ คือมันเหมาะกับกับเออ เป็นภาคสองอะคือไอ้ภาคหนึ่งนี่มันนานมากแล้วนะ ภูภูเขาไฟฟูจิเขาก็ เหมือนเขาไม่ได้ขอลิขสิทธิ์ฟูจิซังหรืออะไรวะทำไมแบบ ภูเขามันคือจริงๆตรงเนี้ยมุมเนี้ยมันควรเป็นมุมภูเขาไฟฟูจิเว้ย แต่มันไม่เหมือนกันเลยอ่ะ เมื่อเทียบกับไอไอเกม Gran Turismo จริง ผมรู้สึกว่าภาคเนี้ย มันต้องใช้ ใช้เบรกมือกับพวงมาลัยแล้วก็เรื่องการคุมคันเร่งเนี่ยครับ มันต้องคุม คือคุมดีๆเลยอะถ้าสมมติว่า รอบตกปุ๊บอะมันก็คือตรงเลยครับ เนี่ยก็คือตรงเลยแต่พอแบบเราเหยียบคันเร่งมันก็ไปได้ต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเรา สะบัดแรงเกินนะครับ รถมันก็หมุนแบบหมุนเอาง่ายๆเลยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราชินแล้วอะครับ ผมคิดว่าการบังคับรถมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ เนี่ย เดี๋ยวลองดูว่า มันจะดริฟต์ได้ดีแค่ไหน นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ายางมันเป็นสีแดงแล้วแต่มันก็ยังดิฟได้นะ คือ การยึดเกาะถนนมันอาจจะไม่ดีเท่าตอนแรกแต่แบบมันก็พอเล่นได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่ได้เสียมูดขนาดนั้นน่ะ หมายถึงว่า เราไม่ได้แคร์เรื่องจังหวะการดิฟขนาดนั้น เรา ก็แค่กดสตาร์ทแล้วก็ไปเปลี่ยนยางครับ มันก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมเนาะ แค่นั้นเลยครับ ยางดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ จริงๆ แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเรา เราไม่พยายามแบบว่า หันพวงมาลัยเข้าโค้งบ้างอะครับ เอาแต่หักหัวออกโค้งอย่างเดียวอะ มันจะทำให้รถเราสะบัดออกโค้งนะครับ คือ มันจะมีจังหวะที่แบบเราต้องดันพวงมาลัยเข้าเข้าโค้งเหมือนเดิมอะ โอ้ย เนี่ยครับ ยางมันเริ่มหมดแล้ว จากหลอดสีแดงเนี่ย หลอดสีแดงเริ่มไม่เต็มแล้วนะฮะ เนี่ยมันบอกว่าเมื่อกี้คือ โอ้ มันซ่อมยางให้ผมเองเลยว่ะรอบนี้ อาจจะเป็น พอถึงจุดจุดหนึ่งที่ยางมันใช้ไม่ได้แล้ว เขาอาจจะเปลี่ยนยางให้เราเองมั้ง แต่ตอนตอนที่มันเปิดขายจริงอ่ะ ผมคิดว่ายางนี่ก็ต้องเสียเงินซื้อนะ อืมอืม โอ้โห สับเกียร์มั่วเลยกู ลองลองแบบว่าเอาลายสวยๆสัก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 สนามแล้วกันนะ เอ้ย แป๊บเดียวยางกูแดงแล้วว่ะ กูถามจริง <laughs> ยางจีนแดงหรือเปล่าวันเนี้ย อย่างที่ผมบอกนะว่ามันก็ยังดิฟได้แหละ แต่แบบ มันใช้ความเร็วได้ไม่เท่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ความเร็วเท่าเดิมอ่ะ รถมันก็มีโอกาสที่จะหมุนนะฮะ โอ้โห เฮ้ยหรือว่ามันต้องโค้งตรงนู้นวะอ๋อไม่หรอกมั้ง ยางหมดอีกแล้ว ยางมันหมดไวมากเลยครับผมว่านะ โอ้ลงสนามหญ้า เฮ้ย ยางมันหมดชนิดที่แบบว่าขับตรงๆยังสายอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยยางมันหมดไวเกิน อืมพาเราไปไหนเนี่ย เว้ยแต่ทางมันแบบเออ เอ้า เอ้ย เอาชิบหายแล้ว เอาแล้วดิ ซูป้ากูเป็นแบบนี้ไปแล้วครับน้องๆ เอื้อ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโอ้โหบั๊กไปแล้ว <laughs> นี่ครับนี่คือรถคันใหม่ของผม รถล่องหนมันเหมือนแบบอารมณ์แบบขับโกคาร์ทอะไอ้เหี้ย <laughs> แล้วคือมันซ่อมรถก็ไม่หายด้วยอะ ตอนนี้ผมโอพวงมาลัยก็ไม่มี เออ เดี๋ยวสำรวจก่อนนะ คือตอนนี้ตัวเรานั่งอยู่บนอากาศแล้วก็ บังคับล้อด้วยโทรจิตโอเคครับงั้นก็ต้องลาไปก่อนนะครับเราไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า